บริษัท ชิน อินดัสทรี จำกัด จับมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผุดแคมเปญกระตุ้นการท่องเที่ยวโครงการตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love ระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมกิจกรรมประกวดภาพถ่ายชิงเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาท เพื่อช่วยกระตุ้นให้เกิดการฟื้นตัวของภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า คุณเตวิช เฉลิมลักษณ์ ตัวแทนกรรมการผู้จัดการบริษัทชิน อินดัสทรี จำกัด กล่าวว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มุ่งหวังที่จะช่วยกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอย และการกระจายรายได้สู่ชุมชนตลาดน้ำทั่วประเทศ โดยตลาดน้ำไม่ได้เป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่ยังเป็นจุดศูนย์รวมและเป็นแหล่งสร้างรายได้หลักของชุมชนอีกด้วย ส่วนรายละเอียดของการประกวดจะเป็นอย่างไร ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
เอ่องานนี้นะครับก็เราใช้ชื่อว่าตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love นะครับที่เราให้ความสำคัญกับตลาดน้ำเนี่ยก็เพราะว่าเราคิดว่าตลาดน้ำเนี่ยมีความพิเศษกว่าตลาดอื่นๆนะครับในบางประการนะครับจริงๆแล้วตลาดน้ำเนี่ยก็เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญในฐานะที่เป็นรากฐานของเศรษฐกิจของชุมชนนะครับแต่ว่าตลาดน้ำเนี่ยจะมีความพิเศษกว่าตลาดอื่นๆอยู่บางประการก็คือเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยตลาดน้ำเนี่ยเป็นวิถีชีวิตของคนไทยนะครับที่เราใช้ชีวิตแบบนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณละนะครับแล้วก็เวลาเราไปเที่ยวตลาดน้ำเนี่ย เอ่อเราจะรู้สึกรับรู้ได้ถึงเอ่อวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนนั้นๆด้วยนะครับแล้วก็เราจะรับรู้ได้ถึงศิลปะวัฒนธรรมของชุมชน ใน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 ชุมชนละแวกนั้นได้ดีกว่าการไปเที่ยวตลาดน้ำอื่นๆนะครับเนี่ยก็คือเป็นเสน่ห์ของตลาดน้ำที่เราเอ่ออยากจะประชาสัมพันธ์ให้คนมาเที่ยวกันเยอะๆเพราะว่าในช่วงนี้ในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเอ่อโควิดก็ได้เข้ามาที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เอ่อตลาดน้ำเนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับเอ่อเพราะนั้นเราเนี่ย ในโอกาสตอนเนี้ยก็คือโควิดเนี่ยเริ่มค่อยๆผ่อนคลายแล้วมาตรการต่างๆก็เริ่มดีขึ้นนะครับเราก็เลยถือโอกาสเนี้ย เอ่อ อยากจะเข้ามาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะว่าเอ่อ สนับสนุนตลาดน้ำนะครับให้กลับมาคึกคักให้มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยจัดเป็นแคมเปญเนี้ยขึ้นมานะครับก็กิจกรรมทั้งโครงการเนี่ยครับจริงๆจะมีสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือจะเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนเนี่ยได้ สนใจที่จะกลับมาเที่ยวตลาดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ ไปเที่ยวตลาดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเราก็ได้เชิญชวนทั้งศิลปินดาราแล้วก็บล็อกเกอร์อินฟลูเอนเซอร์นะครับให้มาร่วมประชาสัมพันธ์ในโครงการตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love ด้วยนะครับเอ่อแล้วก็ ดาราอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเหล่านี้ก็จะลงไปทำกิจกรรมที่ตลาดน้ำต่างๆทั่วประเทศนะครับก็ท่านก็จะไปเก็บภาพเก็บ บรรยากาศความน่าสนใจต่างๆเนี่ยมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับแล้วเราก็จะเผยแพร่บน Facebook ของโครงการนะครับตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love ก็จะเป็นใครบ้างจะเป็นสถานที่ไหนบ้างทำอะไรบ้างเนี่ยก็ต้องไปติดตามกันที่ Facebook ตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love นะครับนี่ก็เป็นส่วนแรกส่วนที่สองนะครับถ้าเกิด ท่านไหนที่ยังดูคลิปของ Influencer ของเราแล้วเนี่ย ยังไม่ตัดสินใจออกมาเที่ยวตลาดน้ำนะครับเราก็จะมีกิจกรรมดีๆนะครับสนุกๆให้ทุกท่านได้มาร่วมทำกันนะครับก็คือกิจกรรม ประกวดภาพถ่ายนะครับตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love ก็ถ้าเกิดใครที่สนใจเนี่ยอยากจะมาร่วมกิจกรรมวันนี้เนี่ยก็ง่ายๆครับก็คือท่านออกเดินทางที่ตลาดน้ำที่ไหนก็ได้นะครับทั่วประเทศแล้วก็เก็บภาพความประทับใจของท่าน นะครับที่ตลาดน้ำ ส่งเข้ามาให้เรานะครับโดยการประกวดเนี้ยก็จะแบ่งเป็นสามหัวข้อนะครับหัวข้อแรกก็คือ เอ่อ In love with you นะครับเป็นหัวข้อที่หนึ่งแล้วก็ In love with food In love with view นะครับสามหัวข้อนะครับส่งเข้ามาประกวดกันได้เลยนะครับหนึ่งคนสามารถส่งได้ทั้งสามหัวข้อเลยนะครับ In love with you ก็คือท่านอาจจะไปเที่ยวตลาดน้ำกับคนที่ท่านรักนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่รักเป็นเพื่อนเป็นคนในครอบครัวนะครับเก็บความเก็บเก็บภาพความประทับใจส่งเข้ามานะครับหรือว่า In love with food ท่านอาจจะไปเที่ยวตลาดน้ำแล้วก็จะลิ้มลองรสชาติอาหารที่อร่อยในตลาดน้ำนะครับก็ เก็บภาพแล้วส่งมาให้เราในการประกวดนะครับหรือว่า In love with view อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าแต่ละตลาดน้ำเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปมีเอกลักษณ์กันไปนะครับ เก็บภาพเหล่านี้ส่งเข้ามาประกวดกับเรานะครับก็จะมีคณะกรรมการ คอยให้คะแนนแล้วก็มีของรางวัลให้ รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ลองลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ Facebook ของโครงการนะครับตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love นะครับและที่สำคัญที่สุดครับของโครงการนี้เป็นทีเด็ดเลยก็คือ เอ่อการประกวดเนี้ยมีของรางวัลให้ด้วยนะครับก็คือเป็นของรางวัลรวมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท
ครับผม
นะครับก็ส่งรูปที่จะเข้าประกวดนะครับส่งมาที่เอ่อ inbox ของ Facebook เอ่อตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love นะครับบอกเลยว่าส่งรูปนี้เข้ามาในหัวข้ออะไรนะครับสามหัวข้อเมื่อกี้นี้หลังจากนั้นเนี่ยเอารูปที่ท่านส่งเข้ามานะครับไปโพสต์ที่ Facebook ส่วนตัวของท่านโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Instagram นะครับแล้วก็ติด แฮชแท็ก ตะลุยเที่ยวตลาดน้ำ In Love นะครับแล้วก็ แฮชแท็ก ตลาดน้ำที่ท่านไปเที่ยวมานะครับ แค่นี้ครับผม
ค่ะ
คณะกรรมการก็จะดูว่าโอเคภาพไหนที่มีความน่าสนใจแล้วก็จะตัดสินกันอีกทีเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ให้ตลาดน้ำเนี่ยได้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ตลาดน้ำเนี่ยจริงๆแล้ว ไม่ใช่แค่ว่าเรามาเที่ยวตลาดน้ำแล้วจับจ่ายซื้อของที่ตลาดน้ำอย่างเดียวนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปก็คือตลาดน้ำเนี่ย มันเป็นศูนย์รวมของชุมชน เป็นสถานที่ที่ได้ สื่อสารถึงความเป็นวิถีชีวิตของคนไทยนะครับ มีวัฒนธรรมศิลปะพื้นบ้านของชุมชนด้วย เพราะฉะนั้นการที่คนมาเที่ยวที่ตลาดน้ำเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นการได้รักษาวัฒนธรรมไทยไปด้วยนะครับ ครับผมก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆครับ ก็ จริงๆก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่ให้การสนับสนุนโครงการนี้นะครับ แล้วเราก็ ตั้งใจทำงานนี้จริงๆนะครับ ก็ ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวตลาดมันกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้ส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ไปให้ลูกหลานของเราด้วยนะครับ ก็อยากให้มาเที่ยวกันครับ